يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي.
ตอนนี้นะคะฟาดาก็อยู่กันที่มูลนิธิเด็กกำพร้าดารุลอีมานนะคะ ที่สะตอมจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ที่เรามาหาน้องๆนะคะ มาให้ของอุปโภคบริโภคนะคะ มาให้กำลังใจแล้วก็มาเจอน้องๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะฟาดาก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูน้องๆ ไปเจอน้องๆนะคะ ว่าน้องๆจะน่ารักกันขนาดไหนไปกันเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันตอกย้ำพวกเราทุกคนแหละ ให้ยึดมั่นถือมั่น ในความดีนะ ดูแลกันและกัน และอยากให้เราเติบใหญ่เติบโต เป็น บุคคลที่ดี แล้วก็มาช่วยกันสร้างสังคมที่ดีนะครับ
Kita nak minta adik-adik doa buat abang-abang, toke-toke, boleh selamat, duduk, boleh duduk tempat ni, oh, muncul boleh ngaji. Abang kita tak boleh ngaji.
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาพบปะให้กำลังใจพวกเราพัฒนาศักยภาพพวกเรานั้นมีกำลังใจในการเรียนพัฒนาตัวเองต่อไปและสุดท้ายนี้นะครับผมขออวยพรให้พี่ๆเฒ่าแก่ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการงานที่รุ่งเรืองและประสบในหน้าที่การงานต่อไปและสุดท้ายนี้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความบารอกัตในการใช้ชีวิตของทุกท่านและตอบแทนสิ่งที่ดีงามทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราจะคอยอยู่เคียงข้างกัน เราจะ ขอส่งต่อความรักส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวังให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่ง ต่อรอยยิ้มให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ให้เธอและฉันได้เข้าใจเราจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เธอจะยังมีฉันตรงนี้ไม่ห่างหาย